สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมพามา ต่อสายไฟอลูมิเนียมนะครับผมนะอลูมิเนียมเบอร์ยี่สิบห้าครับผมนะต่อเข้ามิ ต่อผ่านมิเตอร์เข้าบ้านครับผมนะ อุปกรณ์ที่ช่องใช้มี คีมครับผม คัตเตอร์ครับผม แล้วก็เทปครับเทปพันสายไฟนะ นะครับผมก่อนอื่นครับ ให้ปอกสายไฟครับผมนะ เส้นที่เราจะต่อครับผมนะ ให้ยาวประมาณครึ่งฟุตครับผมนะ สิบห้าเซนครับผมนะสิบห้าเซน ครับผมการปอกสายไฟครับผม นะให้ปอกนี้ครับผมเนี่ยปอก ครับผม นี่ครับผม ปอกให้ถึงเห็นอ่าอลูมิเนียมด้านในของสายไฟครับผมนะนี่ด้านเดียวด้านหนึ่งก็พอครับผมปอกด้านเดียวอย่างเงี้ย นี่ดูครับ ปอกเลยครับเนี่ย เอาครับผม ครับปอกด้านใดด้านหนึ่งครับผมนะ ดูครับผม ออกเพียงด้านเดียวได้เห็นไหมตัวด้านเดียวแล้วก็ปิ้นปิ้นออกมาครับผมนะปิ้นแบบนี้ ดึงออกมาครับผมเนี่ย เนี่ย พอปิ้นปิ้นออกมานี้ ยาวประมาณสิบ ห้าเซนครับผมนะ แล้วก็ตัดปอกสายไฟออกครับผมนะ ตัดออกเลยครับผม แล้วก็ดึงออกเลยครับผมนะตัวนี้ครับผม เดี๋ยวยาวประมาณอ่า สิบห้าเซนครับผม ปอกสองด้านที่เราจะต่อจะต่อด้วยกันนะครับผมแล้วก็ปอกอีกอันหนึ่งครับผม จะใส่ไฟครับผม ปอกยาวประมาณสิบห้าเซนครับผมทั้งสองด้านนะ ที่เราจะต่อด้วยกันครับผม เนี่ย ปอกเลยครับผม ปอกไปแล้วปอกให้ปอกด้านเดียวพอครับผมนะ ให้ถึงเนื้อในของอลูมิเนียมครับผมของสายไฟนะ นะครับ นี่เบอร์ยี่สิบห้านะครับผมนะ เพราะว่าสายไฟมันมีแค่นี้ครับผมนะ มีแบบสั้นๆยาวๆครับผม ไม่พอดีนะ มีสั้นมั่งยาวมั่งมาต่อกันครับผมนะ ก็ได้รับบริจาคมาครับผมนะไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อครับผมนะ เดี๋ยวเห็นไหมปอกด้านเดียวเสร็จ ปิ้นสายไฟออกมาตัวนี้ครับผม เนี่ยเห็นปิ้นลักษณะนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาแล้วผ่าแค่ด้านเดียวพอนะผมนะ หมุนออกมาเลยเนี่ยผม เราใช้คัตเตอร์ครับ บากตรงตรงรอยนี้เป็นรอยนิดนึงครับผม เดี๋ยวผม แล้วก็หมุนครับหมุนให้มันขาดแล้วนี่ เห็นไหมครับ ในลักษณะนี้แล้วครับผมนะทีนี้เรามาต่อด้วยกันครับผมนะมาต่อ ครับผมเห็นไหมครับให้สายไฟสองเส้นนี้ให้ระยะให้ข้อนี้กับข้อนี้ห่างกันประมาณ อ่า สามนิ้วครับผมนะสามนิ้ว ครับผมนะ นี่แล้วก็อ่าเห็นไหมครับ เราจะพันด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะแต่ว่าเราจะพันด้านนี้นะครับผมนะพันด้านนี้ครับกับตัวนี้ครับผมนะแล้วก็คีบตัวนี้ออกมาครับผมเห็นไหมครับคีบตัวนี้คีบทีละเส้นออกมาครับผม คีบออกมาเลยครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็หมุนนะผม พันสายไฟนะตัวนี้ครับผม เห็นไหมครับพัน จับให้ชิดกันนะตัวนี้ครับผม แล้วก็พันนะตัวนี้ครับผม ครับพันเข้าไปเลยครับตัวนี้ พันให้แน่นๆครับผมนะดึงตึงๆนะผมนะครับผมนะดูครับ อันนี้ตึงๆเลยครับผม นี่ผมนะจะมีครีมนิดนึงครับผมครีมไว้สำหรับม้วนเวลาเก็บปลายมันครับผมนะเพราะมันคมนะตัวนี้ เคาะก็ได้ครับเคาะ ตัวนี้ครับผม พอปลายมันใช้มือดึงกดกดเข้าไปมันจะมันจะคมนะตัวเนี้ย เราจะพันทีละเส้นทีละเส้นนะตัวนี้ครับผมนะ เกี่ยมาแล้วก็พันครับผมเนี่ย พันทีละเส้นแล้วครับตัวนี้ เนี่ย คือการต่อสายไฟอลูมิเนียมครับผมนะตัวนี้นะ เดี๋ยวดูลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับผมนะทีละเส้นทีละเส้นนะ ปลายมันก็ใช้ตัวนี้ครับกดนิดนึงครับผมตัวนี้ ให้ครีมบีบนิดนึงให้มันแน่นครับผมนะเพราะถ้าสายไฟหลวมมัน spark ตัวนี้ครับผมนะ เอาตัวนี้ พี่ออกมาทีละเส้นทีละเส้นนะตัวนี้ เห็นไหมครับแล้วก็หมุนเข้าไปพันเข้าไป พันเข้าไปนะตัวนี้ครับผม พันมันเข้าไปนะตัวนี้ครับผม เนี่ยดูใกล้เลยครับผมนะเห็นได้ชัดเลย นี่ครับพันแบบนี้ลักษณะนี้พันทั้งสองด้านนะแต่เดี๋ยวพันด้านนี้ก่อนนะครับผมนะ ปลายมันก็ใช้ตัวนี้ครับผมบีบแล้วก็หมุนนะผม พอมันคมนะตัวเนี้ย ใช้มืออันตรายตัวนี้ผม เอาพันไปเลยตัวนี้ พยายามดึงให้ตึงนะดึงให้ตึง ให้สายไฟมันแนบกับ แนบชิดกันนะแน่นๆที่สุดนะตัวนี้ครับผมนะ เดี๋ยวผมนะตัวนี้ เหลือปลายเราใช้ครีมเก็บนะตัวนี้ผมนะ นี่ครับใช้ครีมเก็บ นี่ครับผม เขี่ยมาแล้วก็พันเข้าไปครับผม นี่ครับผม เหลือสองเส้นแล้วครับผมนะสองเส้นเล็กนี้แล้วครับแต่เสร็จแล้วนะตัวนี้ด้านนี้ครับผมนะที่ด้านนี้เสร็จ พันไปเลยครับผมตัวนี้ เห็นไหมบีบบีบนิดนึงครับผมนะมันแน่นครับผมตัวนี้ มาพันเข้าไปครับผมตัวนี้พันเข้าไปเลย ในปลายมันจะคมเห็นไหมครับถ้าเราไม่ใช้ครีมไม่ใช้มือกดไปอันตรายตัวนี้ครับผมนะใช้ครีมจับบีบกดไปเลยครับตัวนี้ ครับอันนี้ด้านนึงเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ ต่อไปอีกด้านหนึ่งครับผมตัวนี้นะ อีกด้านหนึ่งครับ แล้วด้านนี้ครับผมแล้วก็คลี่ออกมาครับผมคลี่ออกมาเลย คลี่มาแล้วก็พันเข้าไปครับตัวนี้ นะครับพันเข้าไปเลย ดึงให้ตึงๆครับผมดึงให้ตึงๆเลย ปลายก็ใช้ครีมครับผมเก็บนิดนึง คลี่ออกมาเส้นต่อไปครับผม แล้วก็พันนะตัวนี้ครับผม ตรงปลายมันจะ พับเก็บปลายเลยตรงนี้ พับเก็บปลาย ครับพันเส้นต่อไป ดูครับผมเห็นไหม พันเก็บเลยครับผม แล้วก็บีบนะตัวนี้ผมตีโค้งงอกันมาแล้วก็บีบเข้าไปครับตัวนี้ อ่าโอเคครับผม เส้นต่อไปนะครับ ก็พันเดียวเส้นเดียวเส้นนะไม่ต้องรีบนะ พยายามดึงให้ตึงเวลาเวลาพันนะผมนะ ให้ตึงก็ไว้ครับผม ใกล้เสร็จแล้วเหลือสองเส้นนะครับผมนะนะเดี๋ยวปลายก็เก็บเลย เก็บมุมนิดนึง ครับผมก็บีบ ครับจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ แข็งมากเลยขนาดนี้ไม่เสร็จเลยเนี่ย โอกาสหลุดที่แทบไม่มีเลยครับผมในตัวนี้ แข็งแรงมากเลยครับแบบนี้ ครับผม ดูละ ใครก็ทำได้ดูไม่น่าจะยากนะดูแล้วนะผมนะทีนี้ ดูครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากครับมีครีม คัตเตอร์นะอันหนึ่งมีดอะไรก็ได้ไม่มีคัตเตอร์ก็มีดอะไรก็ได้นะปอกสายไฟ นี่นะ เก็บเก็บปลายนิดนึงครับเก็บปลาย โอเคครับผม ได้ประมาณนี้ครับผมนะ ครับได้ประมาณนี้ แข็งแรงมากเลยก็ใช้ เทปพันสายไฟครับผมนะพัน พันเก็บอีกทีครับผมนะ พอเวลาฝนตกมันโดนน้ำเผื่อไฟมันเดินนะตัวนี้เราก็พันเก็บไว้เลยพันไม่ให้มันโดน กันมันนะกันไว้ก่อนนะ ผมนะพัน เห็นไหมครับพันเลย พันอย่างแน่นหนาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะเพราะ เพราะปลอดปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหม safety safety first ไว้ก่อนนะตัวนี้ครับผมนะ เดี๋ยวครับดูพัน พันสักสองสามรอบนะตัวนี้ครับผมนะ ครับ พันเก็บเลยอย่างเงี้ย แน่นหนาแข็งแรงแน่นอนครับแบบนี้ครับผมนะ สองรอบพอสองรอบน่าจะอยู่แล้ว ครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ ครับผมนะสองรอบสองรอบ นี่ก็ปลอดภัยครับผมนะแข็งแรงด้วยนะผมนะปลอดภัยแข็งแรง ครับผม เอฟก็ไม่ต้องไปเปลืองมันว่าไม่ต้องกลัวเปลืองนะเพราะม้วนนึงประมาณสามสิบบาทเองครับผมของ สาม เอ็ม นะเนี่ยยี่ห้อ สาม เอ็ม ดูครับผม อันนี้น่าจะโอเคแล้วครับผมนะอันนี้ ตัดออกครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนั่น นะแข็งแรงทนทานครับผมนะ คือต่อสายไฟขนาดใหญ่ครับผมนะยี่สิบเบอร์สิบห้าเลยอลูมิเนียมครับผมนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แข็งแรงมากเลยครับผมตัวนี้